สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์น่ารู้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเส้นทางกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สวัสดีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ๆ ในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ คือหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่ 2 ปี 2310 เนี่ย โอ้โห บ้านเมืองนี่ระสอมระสายมาก แตกเป็นก๊กเป็นเหล่าไปหมด
ใช่ค่ะ สภาพคือแทบจะสิ้นหวังกันแล้ว
แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นก็มีบุคคลหนึ่งที่กำลังจะก้าวขึ้นมาพลิกสถานการณ์ ก็คือพระยาตาก หรือพระยาวชิรปราการ หรือที่เราคุ้นเคยในพระนามพระเจ้าตากสินนั่นเอง ตอนนั้นท่านเป็นเจ้าเมืองตากอยู่
ซึ่งท่านมีพื้นเพที่น่าสนใจนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยจีน เริ่มจากเหมือนจะเคยเป็นพ่อค้าเกวียนมาก่อน แล้วค่อยไต่เต้าขึ้นมารับราชการ
ครับผม แล้วในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาใกล้จะแตกเนี่ย สถานการณ์ข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือย่ำแย่มากค่ะ กรุงศรีถูกพม่าล้อมไว้นาน ขาดแคลนทั้งเสบียงกำลังคนกำลังใจก็ถดถอย พระยาตากท่านก็คงประเมินสถานการณ์แล้วล่ะค่ะว่าถ้าคืนอยู่ในกรุงต่อไปเนี่ย คงจะต้านไม่ไหวแน่
อืม แล้วท่านทำยังไงต่อครับ
ๆ ท่านตัดสินใจทำในสิ่งที่ เรียกว่าไม่มีใครคาดคิดเลยก็ได้ค่ะ คือตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไป
โห ตีฝ่าออกมาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก่อนกรุงจะแตกจริง ๆ แค่ประมาณ 3 เดือนเอง คือช่วงเดือนมกราคม 2310
ตอนนั้นท่านมีกำลังพลเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 500 นายค่ะ ถือว่าน้อยมาก ๆ นะคะ
ครับ ก็นำทหารแค่ 500 นายฝ่าวงล้อมพม่าออกไป มุ่งหน้าไปทางไหนครับ
ท่านมุ่งไปทางหัวเมืองชายทะเลตะวันออกค่ะ เส้นทางนี้ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ต้องต่อสู้ไปตลอดทาง
มีการปะทะสำคัญสำคัญบ้างไหมครับ ระหว่างทาง
มีค่ะที่สำคัญมาก ๆ ครั้งหนึ่งก็คือที่บ้านพรานก ที่นั่นกองทัพของพญาตากปะทะกับพม่าที่ไล่ตามมา คือกำลังพลเราน้อยกว่ามาก ประมาณ1 ต่อ 6 เลย แต่ก็สามารถสู้จนเอาชนะได้
โอ้โหชัยชนะครั้งนั้นต้องสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารได้เยอะมากแน่ ๆ เลยนะครับ
มากเลยค่ะ แล้วก็ชัยชนะที่บ้านพรานนกนี่แหละค่ะ ที่ทำให้มีการยกย่องท่านในเรื่องการนำทัพม้า จนต่อมาวันที่ 4 มกราคม ก็ถือเป็นวันทหารม้าไทยไปเลย
อ๋อ ครับผม น่าสนใจมากครับ แล้วพอเดินทางไปถึงหัวเมืองตะวันออกแล้ว การรับมือกับผู้นำชุมชนต่างๆ เป็นยังไงบ้างครับ เพราะตอนนั้นก็คงมีคนตั้งตัวเป็นใหญ่ตามที่ต่าง
ใช่ค่ะ ก็มีหลายรูปแบบเลยค่ะ สะท้อนภาวะผู้นำของพญาตากได้ดีมาก อย่างที่บ้านนาเกลือเนี่ยนายกรมหรือผู้นำที่นั่น พอเห็นกองทัพพญาตากก็เกิดความเกรงกลัวในบารมีก็เลยยอมอ่อนน้อมแต่โดยดี
ๆ อื
แต่บางแห่งก็ไม่ยอมค่ะ อย่างที่บ้านดงหรือเมืองชลบุรีนี่ ผู้นำเขาต่อต้าน ก็ต้องใช้กำลังเข้าปราบปราม
แสดงว่าต้องใช้ทั้งพระเดชพระคุณควบคู่กันไปเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ คือสถานการณ์แบบนั้นผู้นำต้องเด็ดขาด แล้วก็ต้องมีบารมีให้คนเชื่อถือด้วย
แล้วการเดินทางก็มาถึงเมืองระยอง ที่นี่ก็มีเรื่องตื่นเต้นอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะ เกือบจะเสียทีเหมือนกัน ตอนแรกเหมือนจะมีคนมาสวามิภักดิ์คือขุนรามหมื่นซ่อง แต่จริง ๆ แล้ววางแผนลวงจะจับตัวพญาตาก
อ้าว แล้วท่านรู้ทันได้ยังไงครับ
ท่านไหวพริบดีมากค่ะ จับสังเกตได้ก่อนก็เลยชิงลงมือ ยึดเมืองระยองได้สำเร็จ
การยึดระยองได้นี่สำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะระยองกลายเป็นฐานที่มั่นแรกที่มั่นคง แล้วก็เป็นจุดที่บรรดาแม่ทัพนายกองพร้อมใจกันยกย่องพญาตากขึ้นเป็นเจ้าตาก
การสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นเจ้าตากนี่มีความหมายยังไงครับ ในบริบทตอนนั้น
คือในทางปฏิบัติเนี่ย มันทำให้ท่านมีสถานะที่สูงขึ้น มีความชอบธรรมในการที่จะรวบรวมผู้คนสั่งการต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แม้ว่าในมุมมองของราชสำนักเดิม อาจจะมองว่าการตั้งตนเป็นใหญ่หรือกบฏ แต่เจตนาหลักของท่านคือเพื่อรวบรวมกำลังกู้ชาติ การมียศมีตำแหน่งในสังคมไทยยุคนั้น มันช่วยสร้างความเชื่อมั่นได้เยอะมากค่ะ
เข้าใจครับ พอมีฐานที่มั่นที่ระยองแล้ว เป้าหมายต่อไปคือที่ไหนครับ
เป้าหมายต่อไปที่สำคัญมากๆ คือเมืองจันทบุรีค่ะ
จันทบุรีนี่สำคัญยังไงครับ
โอ้โห จันทบุรีนี่เป็นเมืองยุทธศาสตร์เลยค่ะ เป็นเมืองท่าใหญ่ มีกำลังคน มีอาวุธยุทโธปกรณ์ค่อนข้างพร้อม แล้วก็มีชาวจีนพ้นทะเลที่เชี่ยวชาญการต่อเรือเยอะมาก การยึดจันทบุรีได้หมายถึงการได้ฐานทัพเรือและฐานทรัพยากรขนาดใหญ่เลย
แล้วการยึดจันทบุรีเป็นไปโดยง่ายไหมครับ
ตอนแรกเจ้าตากก็พยายามเจรจาก่อนนะคะ ส่งทูตไปเจรจากับเจ้าเมืองจันทร์คือพระยาราชาเศรษฐี เจ้าครัวหลาน แต่เจ้าเมืองจันทร์ก็ดูเหมือนจะลังเลผัดผ่อนไปเรื่อย แถมยังไปติดต่อกับขุนรามหมื่นซ่องที่หนีไประหว่างทางด้วย
อ้าว กลายเป็นว่าจะร่วมมือกันต้านเจ้าตากเลยครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอเจรจาไม่เป็นผล เจ้าตากก็ต้องตัดสินใจใช้กำลังเข้ายึด
และตรงนี้เองใช่ไหมครับ ที่มีเรื่องเล่าเรื่องทุบหม้อข้าวหม้อแกงเกิดขึ้น
ใช่แล้วค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบัน คือก่อนจะเข้าตีเมืองตอนกลางคืน เจ้าตากสั่งให้ทหารทุกคนกินอาหารเย็นให้อิ่มหนำสำราญ แล้วก็ให้ทุบหม้อข้าวหม้อแกงทิ้งให้หมด
ทุบทิ้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ เป็นการประกาศสิทธิ์เลยว่า คืนนี้เราต้องตีเมืองจันทร์ให้ได้สถานเดียว ไม่มีอาหารสำรอง ไม่มีทางถอย ถ้าตีไม่ได้ก็อดตาย ถ้าตีได้พรุ่งนี้เช้าเราไปกินข้าวในเมืองจันทร์กัน
โห เป็นการปลุกใจทหารที่เด็ดเดี่ยวมากๆเลยนะครับ
สุดยอดด้านจิตวิทยาเลยค่ะ สร้างความฮึกเหิม ความมุ่งมั่นว่าต้องชนะให้ได้ แล้วคืนนั้นท่านก็ทำจริง ๆ นะคะ
การรบเป็นยังไงบ้างครับ
ดุเดือดมากค่ะ เจ้าตากทรงช้างพระที่นั่งชื่อพังคีริบัญชรนำหน้าไพร่พลเข้าพังประตูเมืองเลย แสดงความกล้าหาญนำหน้าทหาร แม้แต่ควานช้างยังลังเลจะถอย แต่ท่านก็บังคับช้างให้พุ่งชนจนประตูเมืองพังลง
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ แล้วก็สามารถยึดเมืองจันทบุรีได้สำเร็จภายในคืนเดียว คือคืนวันที่ 15 มิถุนายน 2310 ชัยชนะครั้งนี้สำคัญมาก ๆ เป็นจุดเปลี่ยนเลยค่ะ ทำให้เจ้าตากมีฐานที่มั่นที่สมบูรณ์แบบทั้งทางบกทางทะเล มีทรัพยากรพร้อมสำหรับการกอบกู้กรุงศรีอยุธยา
หลังจากยึดจันทบุรีได้แล้วท่านเตรียมการยังไงต่อครับ
ท่านใช้เวลาที่อยู่ที่จันทบุรีประมาณ 3 เดือนค่ะ ช่วงนั้นก็เร่งเตรียมการใหญ่เลย ทั้งสั่งต่อเรือรบเพิ่มจนได้ถึงประมาณ 100 ลำ แล้วก็รวบรวมกำลังพลเพิ่มเติม ได้ไพร่พลมาสมทบอีกเยอะ รวมแล้วน่าจะประมาณ 5,000 นาย
จาก 500 ตอนออกจากกรุงกลายเป็น 5,000 เลยนะครับ
ใช่ค่ะพอหมดฤดูมรสุมประมาณเดือนตุลาคม 2310 กองทัพเรือของเจ้าตากก็พร้อมแล้ว
คราวนี้ยกทัพกลับทางเรือเลย
ใช่ค่ะ เดินทัพเรือเลียบชายฝั่ง มุ่งหน้ากลับเข้าปากแม่น้ำเจ้าพระยา จุดแรกที่เข้าตีคือเมืองธนบุรี
ธนบุรีตอนนั้นมีใครคุมอยู่ครับ
มีคนไทยที่พม่าตั้งให้คุมอยู่ค่ะ ชื่อนายทองอิน เจ้าตากก็เข้ายึดเมืองธนบุรีได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สั่งประหารนายทองอินไปเลย เพื่อแสดงความเด็ดขาด
ครับผม แล้วก็มุ่งสู่กรุงศรีอยุธยา
ใช่ค่ะ เป้าหมายสุดท้ายคือค่ายโพสามต้น ซึ่งเป็นที่มั่นของกองกำลังพม่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในอยุธยา มีสุกีพระนายกองเป็นแม่ทัพคุมอยู่
การรบที่ค่ายโพสามต้นเป็นยังไงบ้างครับ ยากไหม
ด้วยการวางแผนที่ดีแล้วก็ความรวดเร็วในการเคลื่อนทัพทำให้ฝ่ายพม่าอาจจะตั้งตัวไม่ทัน เจ้าตากใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ ก็สามารถตีค่ายโพสามต้นแตกได้สำเร็จ
วันเดียวเองเหรอครับ
ค่ะ สุกี้พระนายกองก็ตายในสนามรบ กองทัพพม่าที่เหลือก็แตกพ่ายไป ถือเป็นการกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาได้สำเร็จ ในวันที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2310
โอ้โห ถ้าลองนับเวลาดูตั้งแต่กรุงแตกเดือนเมษายน จนถึงกอบกู้ได้เดือนพฤศจิกายน ใช้เวลาทั้งหมดแค่ 7 เดือนเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ เร็วมากๆเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้สำเร็จในเวลาสั้นขนาดนี้
แต่พอได้กรุงศรีคืนมาแล้ว สภาพเมืองเป็นยังไงครับตอนนั้น
สภาพคือ ยับเยินมากค่ะ ถูกเผาทำลายเสียหายหนักมากๆ ยากเกินกว่าที่จะบูรณะให้กลับมาเหมือนเดิมได้ในเร็ววัน อีกอย่างคือกำลังพลของเจ้าตากถึงแม้จะเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังถือว่าไม่มากพอที่จะปกป้องเมืองใหญ่แล้วก็เสียหายหนักขนาดกรุงศรีอยุธยาได้
นั่นก็นำมาสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งสินะครับ
ใช่ค่ะ คือการตัดสินใจย้ายราชธานี
ทำไมถึงเลือกย้ายไปกรุงธนบุรีล่ะครับ
มีหลายเหตุผลประกอบกันค่ะ อย่างแรกก็เรื่องสภาพกรุงศรีที่เสียหายหนัก อย่างที่สองคือเหตุผลทางยุทธศาสตร์ ธนบุรีเป็นเมืองขนาดเล็กกว่าเหมาะสมกับกำลังพลที่มีอยู่ณตอนนั้นมากกว่า แล้วก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำใกล้ปากอ่าวไทย สะดวกในการติดต่อค้าขายทางทะเล แล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าหากพม่าเกิดยกทัพมาอีก การมีทางออกสู่ทะเลก็เป็นเส้นทางหนีทีไล่ที่ดีกว่าการอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินแบบอยุธยา
อ๋อ เข้าใจครับ เป็นการมองการไกลเรื่องยุทธศาสตร์และการค้าด้วย
ใช่ค่ะ อาจจะมีเรื่องความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเล็กน้อยที่มีการบันทึกว่าท่านฝันว่ากษัตริย์อยุธยาองค์ก่อนๆมาขับไล่ แต่เหตุผลหลักๆ น่าจะเป็นเรื่องความเหมาะสมในทางปฏิบัติและยุทธศาสตร์มากกว่าค่ะ
ครับผม แล้วหลังจากนั้นท่านก็สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่
ค่ะ ในวันที่ 28 ธันวาคม พศ 2310 เจ้าตากก็ทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงธนบุรี ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 แต่คนทั่วไปนิยมเรียกสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เป็นบทสรุปของเส้นทางกอบกู้เอกราชที่น่าทึ่งจริง ๆ นะครับ จากขุนนางที่ตีฝ่าวงล้อมออกมาพร้อมทหารเพียงหยิบมือ สามารถรวบรวมผู้คน ปราบก๊กต่างๆ กอบกู้กรุงศรีและตั้งราชธานีใหม่ได้สำเร็จในเวลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถ วิสัยทัศน์ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว แล้วก็ภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ของพระองค์จริง ๆ ค่ะ จากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวัง ท่านสามารถพลิกฟื้นคืนกลับมาได้
ชัดเจนเลยนะครับว่าบางครั้งสถานการณ์ก็สร้างวีรบุรุษ และวีรบุรุษเองก็สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้เช่นกัน ก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมก็อยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สุด ที่ทำให้คนคนหนึ่งอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากจุดสูงสุด แต่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ระดับพลิกหน้าประวัติศาสตร์ได้ขนาดนี้ น่าคิดนะครับ
น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ